วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับก็คือเลิกงานยามดีมากๆนะแล้วก็มีโอกาสส่งมอบรถถึงสามคันเลย ซึ่งมันก็จะมีรถ segment เล็ก segment กลางแล้วก็ตัวกระบะนะครับคันแรกเลยก็จะเป็น Vios นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ผ่อนเบาๆนะครับแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็น เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี ก็จะมีตั้งแต่การทำเอ่อ renovate หลายๆอย่างนะครับคันนี้คือเบิกใหม่เกือบหมดเลยนะแล้วเบิกของศูนย์ด้วย แล้วก็มาอีกคันนึงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Revo นะครับตัวนี้ปีใหม่มากใหม่โคตรน้อยเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมมีโอกาสที่มาได้ส่งมอบรถถึงสามคันเลยนะเป็นเขาเรียกว่าโชคดีของเราก็แล้วกันนะครับที่ลูกค้าเลือกวันเดียวกันแล้วก็มาออกพร้อมกันทั้งสามท่านนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดแต่ละคันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเนาะก็หลังจากที่เราแบบว่าโอ้โหทั้งลมทั้งพายุทั้งอะไรพวกนี้นะเริ่มมาแล้วแต่ว่า นี่ครับผมยืนกับเจ้าของคนใหม่เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ ผมที่ชื่ออะไรครับเนี่ย
นีรนุชหอมชิดจ้า
ชื่อเล่นเอาชื่อเล่นพอแล้ว
พี่นกค่ะ
พี่นก
ชื่อต่อครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ต่อครับ
พี่ต่อพี่นกพี่ต่อนะครับมาจากไหนเนี่ยไกลไหมเนี่ย
คลองสิบ
ลำลูกกาคลองสิบ
ขายอะไรอ่ะ
ขายของ
หมูปิ้ง
หน้าบ้าน
ไก่ย่าง
มา วันไหนเข้ามาเต็นท์เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมซื้อ
ได้เลยได้เลย แล้วก็เปิดร้านนวดด้วย
ร้านนวดด้วย
เปิดอยู่กับบ้าน
เป็นเป็นแบบเออเขาเรียกว่าโบราณนะ
นวดเพื่อนวดเพื่อสุขภาพ
เออท่านผู้ชมนวดเพื่อสุขภาพชื่อร้านอะไรบอกได้นะ
ชื่อร้านพี่นกเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อร้านพี่นกร้านนวดพี่นกอยู่คลองสิบแล้วก็ร้านหมูปิ้งตอนเช้าเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ใช่ครับง่ายง่าย
เหมือนกันเลยก็คือไม่ยุ่งยาก
ง่ายไม่ยุ่งยาก
นะครับแล้วถูกใจอะไรในรถคันนี้
ถูกใจต้องคนขับ
อ่ะถูกใจอะไรถูกใจอะไร
ถูกใจที่ไม่น้อยแล้วก็การประกันรถ
อ่าไม่น้อยการประกันรถได้ประกันกี่ปีครับ
สิบปีแสนกิโล
อ่าคุณพี่ก็ได้สิบปีหรือหนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์อยู่ที่สามสิบหกรายการชุดเกียร์อยู่สามสิบสามรายการนะอีกหนึ่งเสียงที่บอกเขาว่าได้จริงโอเค แล้วก็อยู่กับคันที่สองนะครับซึ่งคันที่สองคันที่สามปล่อยไปแล้วนะครับลูกค้าเขาไม่ได้ส่งสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มาอยู่กับคุณแม่แล้วสวัสดีครับแล้วก็คุณคุณอะไรเอ่ย
ลูกค่ะ
อ่าคุณแม่ชื่ออะไรครับ
เล็กค่ะ
พี่เล็กนะครับกับ
นุกค่ะ
นุกคุณนุกนะครับพี่เล็กกับคุณนุกนะก็เห็นรถจากช่องทางไหนครับเนี่ยรู้จักกันได้ไงเอ่ย
หนู search เฉยๆเลย รถรถ
search search ที่ไหน
ใน Google Map
search ว่าอะไร search ว่าอะไรขอถามหน่อย search search ว่า
รถมือสองอะค่ะ ใกล้ฉัน
ซื้อคำว่ารถ
ของมามา
รถมือสองใกล้ฉันก็เลยเจอเจอคันนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าเจอคันอื่นก่อน
มือสอง ไม่หนูมาที่นี่ก็มาเจอ
เจอ
มาที่นี่เลยครับ
มาที่นี่แล้วก็มาดู
อ๋อ
มาดูก็ถูกใจเลย
ใช่
อ่าก็คือ search รถมือสองใกล้ฉันแล้วก็ขับรถมาดูหน้าร้านเลยก็มาเจอ Vios ปุ๊บคลิกเลยเราทำอาชีพอะไรกันอยู่ครับ
ค้าขาย
ค้าขายค่ะ
ขายอะไรอีกแล้ว
ขายไก่ย่างแดงค่ะ
ร้านร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ในซอยเสื้อแดงลำลูกกาหกเก้าอะค่ะ
อืมมีเบอร์ติดต่อไหม
มีค่ะ ติดต่อ
ติดต่อ
ศูนย์แปดศูนย์สองสี่หกเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
ว่างๆผมต้องลองไปชิมดูนะเออไก่ไก่อะไรนะ
ไก่ย่างแดงค่ะ
ไก่ย่างแดงนะครับว่างๆผมลองไปชิมดูนะครับใครๆที่แบบว่าอยากจะชิมไก่ย่างแดงก็เรียนเชิญเลยนะครับ
บัตรประชาชน
ลืม <laughs> คุณแม่บอกว่าลืม
เราไม่ตอบแล้ว
บัตร
แล้ว
บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
ประชาชนค่ะ ใช่
บัตรประชาชนใบเดียว
แล้วก็
ค่ะ
statement แค่นั้น
แล้วก็ statement
อ่าก็คือหลักๆก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับ statement มันอ่าเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับพอแบบรู้ผลอนุมัติแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
รู้สึกดีใจอะค่ะ
ดีใจอันนี้คันแรกหรือเปล่าเอ่ย
ที่ได้รับ คันแรกค่ะ
คันแรกเลยใช่
สำหรับแม่
คันแรกแม่แต่ไม่ใช่คันแรกหนู
ไหม รับประกันยังไงครับรับประกันยังไงครับร้านมาริโอรับประกันยังไงบ้าง
คันแรกแม่
รับประกันเครื่องปีหนึ่งค่ะเกียร์ปีหนึ่ง
ครับผมรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์นะครับสูงสุดหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเครื่องยนต์อยู่ที่สามสิบหกรายการชุดเกียร์อยู่สามสิบสามรายการถูกไหมแล้วก็รับประกันเรื่องของโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับมีอะไรฝากกับเพื่อนๆบ้าง
ใช่ นกพูด
ฝากร้านเลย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 
นกพูด
ฝากร้านเลยฝากร้านฝากร้านไก่เลย
พูดสิ
ฝากร้านไก่ย่างแดง
นี่ ก็หากใครสนใจคันไหนนะครับเป็นรถมือสองที่ มีเรื่องของรับประกันโครงสร้างรับประกันไมล์แท้นะครับแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุดสิบปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับหากใครสนใจรถมือสอง คอมเมนต์มาครับหรือโทรที่ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 นะครับหรือใครที่ไม่สะดวกโทรหรือใครที่แบบใจร้อนต้องมาดูด้วยตาตัวเองเท่านั้นก็เรียนเชิญครับลำลูกกาติดเส้นนิมิตใหม่นะครับจังหวัดปทุมธานีชื่อร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ครับ search ทุกช่องทางเจอทุกช่องทางแล้วเจอกันครับ